เช่าพระมา สองพัน บาท จะได้อะไรดีๆบ้างไปดูกันครับ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook แฟนเพจ พระบ้าน พระเหมา ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมานะครับคลิปนี้ก็เช่าพระมาประมาณ สองพัน บาท จะได้อะไรบ้างก็มาดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ องค์แรกนะครับก็เป็น พระในอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้ำเต้าอ่ะขออนุญาตโทษทีนะครับวันนี้หัวแบงค์แบงค์นิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสายสิญจน์นะครับ ก็ใครสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับจะยกจะแยกยังไงก็ติดต่อได้นะครับ ก็ อันนี้ก็หลวงปู่ทิมหลวงปู่เจือวัดเสวตฉัตรนะครับ องค์นี้ก็เป็น พระเนื้อผงเนาะ อ่า ชอบองค์ไหนติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับช่องเรามีแบ่งปันเสมอ นะครับอันนี้พระปิดตาเงินล้านครับผมอ่า ชื่อรุ่นก็ เฮงแล้วนะครับ อันนี้พระ วัดนางแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเนื้อผง นะครับอันนี้ก็เป็น พระปิดตาเงินล้านนะครับ ก็อันนี้เป็น พระวัดไผ่ล้อมนะครับวัดไผ่ล้อมแต่ก่อนเนี่ยก็มีชื่อ นะครับก็โอเคถือว่าพอใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น พระวัดโสธรแปดริ้วนะครับถือว่าโอเคนะครับเป็นพระกล้อง องค์นี้ก็เป็นพระกล้องนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ องค์นี้ก็หลวงพ่อคิม องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้เป็น หลวงพ่อเชิญนะครับคือสร้างเหมือนหลวงพ่อปานรุ่นเก่านะครับก็เอาจริงๆชุดนี้ถ้าพูดไม่พูดเรื่องราคานะพูดเรื่องความชอบอย่างเดียวนะครับผมชอบนะชุดเนี้ยคือราคาหลวงพ่อปานเนี่ยถ้าปัจจุบันถ้าแท้เนี่ยแพงมากนะครับองค์ละหลายหมื่นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็สร้างแบบเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆย้อนยุคนะครับถือว่าชอบนะใช้คำว่าชอบแล้วกันนะครับเล่นพระเนี่ยเล่นแค่ชอบ นะครับเช่าแค่รู้ นะครับ นี่ก็เป็นพยัญ โอเคนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จ นะครับผมก็เล่นแค่ชอบนะไม่ใช่เก่งอะไรนะครับผมเช่าเพราะว่าชอบล้วนๆนะใช้คำว่าชอบล้วนๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชูชก โอเค อันนี้ก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ ก็ใครชอบองค์ไหนก็ทักมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับจะยกจะแยกจะยังไงก็คุยกันได้ตลอด นะครับคุยกันได้หมดนะครับยินดี ยินดีเสมอที่ได้คุยกับทุกคนนะครับ ก็ ถามว่าพอได้ไหมก็ ส่วนตัวก็มองว่าน่าจะ พอได้นิดนึงนะครับ นี้เป็นพระเนื้อผง ครับก็ องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อผง นะพระสไตล์พระสมเด็จ อันนี้เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดไม่ทราบที่เนาะใครรู้ที่ก็เช่าต่อได้นะครับ นี่เป็นตะกรุดนะครับพวกตะกรุดเนี่ยคือ ถ้าใครทราบที่เนี่ยก็น่าจะได้ราคานะครับ ก็ อันนี้เป็นตะกรุดนะครับ ใครทราบที่ก็น่าจะได้ราคา องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับหลังเป็นอ่าเขาเรียกว่ายันอะไรนะนึกก่อน วันนี้หัวแบงค์นะครับขออภัย ยันเกาะเพชรอ่ะอันนี้หลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ อันนี้หลวงพ่อคงครับผม โอเคหลวงพ่อคง องค์นี้ก็เป็นอะไรครับ พระปาง ชนะมานะหลวงพ่อทันใจ นะครับชื่อก็ดีมากๆชื่อเป็นมงคลมากๆนะครับหลวงพ่อทันใจ องค์นี้นะครับก็ตามนั้นนะใครชอบหรือสนใจ องค์ไหนนะครับติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้านพระเหมานะครับ ก็ ชุดนี้พอแบ่งแบ่งได้นะครับ คือเราก็เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับถ้ารู้ก็เช่าไม่รู้ก็ไม่ได้เช่าเท่านั้นเอง นะครับ บางทีความชอบมาก่อน นะครับถ้าไม่ชอบมันก็พูดยากนะครับวงการนี้มันผมไม่รู้นะผมส่วนตัวผมมองว่าพูดยากนะครับทางขายของแต่ละคนแล้วก็ชอบไม่ชอบด้วย นะครับบางคนก็ชอบแนวนึงบางคนก็ไม่ชอบอีกแนวนึง นะครับก็ใครสนใจองค์ไหนนะครับติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมา นะครับก็ยังมีอยู่นะครับมีอยู่หลายองค์ นะครับก็เล่นพระไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็ถือว่า ได้นะ นะครับอาจจะพอได้พอได้บ้าง หรือเปล่านะครับ องค์นี้ก็หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน อ่า องค์นี้ก็ปู่แหวนครับอ่า ปู่แหวนนะครับ ก็ ใครชอบองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่ Facebook นะครับ พระบ้านพระเหมานะครับ ก็ชุดนี้ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็ท่านใดชอบชุดใดองค์ใดติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับ ก็อยากให้ท่านเล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้ นะครับชอบองค์ไหนหรือรู้องค์ไหนก็เช่าองค์นั้นก็แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย นะครับองค์สุดท้ายก็เนี่ยครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ